สวัสดีค่ะ ร้านค้าทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลาสตั้งค่าร้านค้าให้พร้อมขาย โดยวันนี้ Expert Gate จะพาผู้ขายทุกท่านมาดูวิธีการตั้งค่าร้านค้าบน NocNoc กันค่ะ สำหรับเรื่องที่จะคุยกันในวันนี้นั้น จะมีทั้งหมด สอง หัวข้อใหญ่ก็คือทำความรู้จักกับ Seller Center และวิธีการตั้งค่าร้านค้าใน NocNoc ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับร้านค้า การตั้งค่าการจัดส่ง รวมถึงการตั้งค่าทางการเงินค่ะ โดยหัวข้อแรกทำความรู้จักกับ Seller Center เมื่อผู้ขายเข้ามาที่หน้าระบบ Seller Center เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ขายใหม่ แนะนำให้อ่านสัญญาผู้ขายฉบับใหม่ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของร้านค้า หลังจากนั้นจึงกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขค่ะ เมื่อท่านกดยอมรับข้อตกลงเรียบร้อยแล้ว แถบสัญญาสีเหลืองตรงนี้ก็จะหายไปค่ะ โดยในหน้าระบบ Seller Center นั้น จะแบ่งสัดส่วนออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง เมนูคำสั่งที่ด้านซ้ายของหน้าระบบ และ สอง พื้นที่แสดงรายละเอียดในแต่ละหัวข้อที่ด้านขวามือ ซึ่งหากท่านกดมาที่เมนูหน้าหลัก ทางด้านขวาก็จะแสดงเป็นหน้าแดชบอร์ด สรุปภาพรวมร้านค้าของท่าน โดยแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนดังนี้ หนึ่ง สถานะคำสั่งซื้อ ท่านสามารถตรวจสอบจำนวนคำสั่งซื้อในแต่ละสถานะได้ที่ส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อใหม่ กำลังจัดเตรียมหรือผลิต กำลังจัดส่ง และจัดส่งแล้ว รวมถึงยังสามารถเข้าหน้าจัดการคำสั่งซื้อได้ง่ายๆ โดยคลิกที่จัดการคำสั่งซื้อค่ะ สอง ประสิทธิภาพร้านค้า แสดงข้อมูลจำนวนผู้ชมสินค้า อัตราการซื้อสินค้า และรายได้เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า เพื่อให้ท่านสามารถวิเคราะห์และวางแผนการดำเนินงานของร้านค้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่หากท่านเป็นผู้ขายใหม่ จะปรากฏเป็นเมนู Progress Status แทน เพื่อท่านสามารถเปิดร้านค้ากับ NocNoc ได้อย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพค่ะ สาม คะแนนร้านค้าหรือ Shop Health แสดงคะแนนร้านค้าของท่านในรอบปัจจุบัน โดยแนะนำให้รักษาคะแนน Shop Health ให้มากกว่า แปดสิบ คะแนนขึ้นไปค่ะ สี่ สถานะสินค้าคงคลัง แสดงรายการสินค้าที่หมดสต็อกจำนวน ห้า รายการ โดยคัดเลือกจากสินค้าที่ได้รับความสนใจสูงสุด ซึ่งท่านสามารถกดเติมสินค้าได้ที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ห้า การส่งเสริมการขาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มยอดขายหรือจำนวนผู้เข้าชม โดยฟีเจอร์การส่งเสริมการขายกับ NocNoc หัวข้อที่สอง วิธีการตั้งค่าร้านค้าใน NocNoc สองจุดหนึ่ง การตั้งค่าเกี่ยวกับร้านค้า มาเริ่มกันที่การตั้งค่ารายละเอียดร้านค้า ซึ่งการระบุรายละเอียดร้านค้านั้น ก็เปรียบเสมือนเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของแบรนด์ หรือร้านค้าของท่าน เพื่อสื่อสารให้ผู้ซื้อรับรู้ถึงประสบการณ์ รวมถึงยังเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือผ่านภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้อีกด้วย โดยวันนี้ Expert Gate ก็มีเคล็ดลับสำหรับการใส่รายละเอียดร้านค้ามาฝากผู้ขายกันค่ะ หนึ่ง สร้างภาพจำร้านค้า ด้วยการบอกเล่าประวัติความเป็นมาของร้านค้า และประเภทสินค้าหรือบริการ เช่น ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแท้ ก่อตั้งมาแล้วกว่า สิบ ปี เป็นต้น สอง ดึงจุดเด่นให้แตกต่าง ด้วยการเล่าถึงมาตรฐานโรงงาน รางวัล หรืองานวิจัยที่ได้รับมา เช่น โรงงานผลิตได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ไอ เอส โอ เป็นต้น สาม ความถูกต้องของภาษาก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะละเลยไม่ได้ ผู้ขายควรตรวจสอบการสะกดคำให้ถูกต้องตามหลักภาษา เนื่องจากหากมีการสะกดผิดก็อาจส่งผลถึงความน่าเชื่อถือของร้านค้าได้ เช่น คำว่าคะ หรือค่ะ เป็นต้น อย่างไรก็ตามในการใส่รายละเอียดร้านค้า ไม่แนะนำให้ใส่ช่องทางการติดต่ออื่นๆ เช่น ช่องทางโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram เว็บไซต์ หรือเบอร์โทรค่ะ สำหรับวิธีการใส่รายละเอียดร้านค้านั้น ให้เข้ามาที่เมนูหลักร้านค้า เมนูย่อยรายละเอียดร้านค้า จากนั้นเลือกแถบข้อมูลทั่วไป และกดแก้ไขค่ะ ซึ่งระบบก็จะแสดงหน้าจอในรูปแบบนี้ ให้ท่านทำการกรอกรายละเอียดของร้านค้าในแต่ละหัวข้อ หนึ่ง ชื่อร้านค้า สอง ข้อมูลร้านค้าเบื้องต้น เช่น เล่าประวัติความเป็นมาของร้าน ประเภทสินค้าหรือบริการ หรือจุดเด่นของร้านเป็นต้น สาม ที่อยู่ร้านค้า หรือที่ตั้งหน้าร้านนั่นเองค่ะ สี่ เบอร์มือถือ ซึ่งเป็นเบอร์ที่ผู้ซื้อจะสามารถติดต่อร้านค้าของท่านได้ ห้า โลโก้ร้านค้า โดยแนะนำให้ภาพโลโก้มีความละเอียด หกร้อยคูณหกร้อย พิกเซล ขนาดไฟล์ไม่เกิน สิบ เมตร และไม่ควรมีกรอบ ตัวอักษร หรือลายน้ำบนรูปภาพค่ะ จากนั้นกดปุ่มเซฟการเปลี่ยนแปลง เพื่ออัปเดตข้อมูลรายละเอียดร้านค้าได้เลยค่ะ ถัดไปวันและเวลาทำการร้านค้า ร้านค้าควรตั้งวันและเวลาทำการของร้านค้าตามความเป็นจริง เพราะระบบจะใช้ในการคำนวณวันที่ต้องยืนยันคำสั่งซื้อ รวมถึงการแจ้งระยะเวลาจัดส่งให้แก่ลูกค้า ซึ่งหากร้านค้าใช้เวลาดำเนินการนานกว่าที่ระบบกำหนด ก็จะมีผลต่อคะแนน ShopHelp ของร้านค้าค่ะ โดยช่วงเวลาที่คาดว่าสินค้าจะถึงมือลูกค้า จะคำนวณจากระยะเวลาจัดเตรียมสินค้า รวมกับระยะเวลาจัดส่งของบริษัทขนส่ง และจะแสดงที่หน้าการสั่งซื้อของลูกค้านั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับสินค้าสั่งผลิต ระบบจะไม่นำวันหยุดมาคำนวณ แต่จะแจ้งระยะเวลาการจัดส่งตามระยะเวลาการจัดเตรียมสินค้าค่ะ สำหรับวิธีการตั้งค่าวันและเวลาทำการ ให้ท่านเข้ามาที่เมนูหลักร้านค้า เมนูย่อยรายละเอียดร้านค้าเหมือนเดิม จากนั้นเลือกแถบวันและเวลาทำการ และกดปุ่มแก้ไขค่ะ โดยการตั้งวันและเวลาทำการจะมี สอง วิธี คือการตั้งค่าโดยใช้ตามระบบ และการกำหนดเอง สำหรับการตั้งค่าวันและเวลาทำการโดยใช้ตามระบบนั้น วันและเวลาทำการตามที่ระบบตั้งไว้ คือทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงค่ะ ส่วนการตั้งค่าแบบกำหนดเอง ท่านสามารถเลือกวันทำการของร้านเองได้ จากนั้นให้ระบุเวลาทำการของร้านในแต่ละวันตามความเป็นจริง โดยอาจกำหนดเวลาเริ่มทำการและเวลาสิ้นสุดแตกต่างกันได้ค่ะ นอกจากนั้นท่านยังสามารถตรวจสอบวันหยุดของร้านได้ที่หัวข้อวันหยุดของร้าน โดยจะตรงกับวันหยุดตามประเพณีในปีนั้นๆค่ะ และเมื่อท่านได้ดำเนินการตั้งค่าวันและเวลาทำการเรียบร้อยแล้ว ให้กดเซฟการเปลี่ยนแปลงเพื่ออัปเดตวันและเวลาทำการได้เลยค่ะ ถัดไปการตกแต่งร้านค้า การมีร้านค้าที่ดูดีสวยงาม ก็เปรียบเสมือนการใส่เสื้อผ้าให้กับร้านค้าใช่ไหมล่ะคะ ยิ่งถ้าหากร้านค้าใดมีความสวยงาม ดูดี ก็จะยิ่งมีความน่าเชื่อถือ และยังส่งผลต่อความรู้สึกภายในของผู้ซื้อ ให้ตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นการตกแต่งร้านค้าก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์หรือร้านค้า ให้เกิดภาพจำต่อผู้ซื้อ และยังสร้างความเชื่อมั่นในร้านค้ามากยิ่งขึ้น โดยผู้ขายสามารถตกแต่งร้านค้าได้ โดยการใช้ภาพแบนเนอร์ หรือวิดีโอที่มีความคมชัดสวยงาม และหากมีการคุมโทนของร้านค้าด้วย ก็จะยิ่งทำให้ร้านของท่านมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งผู้ขายสามารถเข้ามาตกแต่งร้านค้าบน NocNoc ได้ โดยเข้ามาที่เมนูหลักร้านค้า เมนูย่อยการตกแต่งร้านค้า จากนั้นกดปุ่มแก้ไขค่ะ ให้ผู้ขายทำการเพิ่มแบนเนอร์หลักให้กับร้านค้า โดยเลือกไฟล์รูปแบนเนอร์จากอุปกรณ์ของท่าน หรือรูปที่อัปโหลดแล้วจากคลังภาพของร้านในระบบ โดย Expert Gate แนะนำให้ผู้ขายอัปโหลดรูปแบนเนอร์ทั้งรูปแบบเดสก์ท็อปและ mobile เพื่อรองรับการใช้งานของลูกค้าค่ะ ซึ่งแบนเนอร์สำหรับเดสก์ท็อปนั้นควรมีขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันห้าสิบ พิกเซล สำหรับ mobile ควรมีขนาดไม่น้อยกว่า สี่ร้อย คูณ สามร้อย พิกเซลค่ะ นอกจากนั้นท่านยังสามารถเพิ่มรายละเอียดอื่นๆของร้านเพิ่มเติม ทั้งในรูปแบบวิดีโอ ข้อความ รวมถึงแบนเนอร์เสริม โดยกดมาที่เพิ่มส่วนใหม่ เพื่อตกแต่งร้านค้าให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นกดบันทึกแบบร่างและดูตัวอย่างได้เลยค่ะ โดยร้านค้าที่ตกแต่งแล้วจะแสดงผลในรูปแบบตามตัวอย่างที่ขึ้นอยู่นี้ โดยแบนเนอร์หลักจะแสดงอยู่ด้านบน และหากท่านมีการเพิ่มวิดีโอ ข้อความ หรือแบนเนอร์เสริม ก็จะแสดงอยู่ที่ด้านขวามือค่ะ สองจุดสอง การจัดส่ง คลังสินค้า ซึ่งหมายถึงสถานที่ที่บริษัทขนส่งจะเข้ารับสินค้า โดยร้านค้าควรระบุรายละเอียดที่อยู่ของคลังสินค้าให้ถูกต้องและชัดเจน เพื่อความสะดวกในการเข้ารับสินค้าของบริษัทขนส่งค่ะ สำหรับวิธีการตั้งค่าคลังสินค้านั้น ให้ผู้ขายเลือกเมนูหลักคลังสินค้า slash จัดส่ง จากนั้นเลือกเมนูย่อยคลังสินค้า และกดปุ่มกรุณาเพิ่มคลังสินค้าใหม่ ให้ผู้ขายกรอกรายละเอียดของคลังสินค้า ไม่ว่าจะเป็นชื่อคลังสินค้าภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ รหัสของคลังสินค้า ซึ่งสามารถกำหนดเองได้เลยค่ะ ถัดไปให้ผู้ขายทำการกรอกที่อยู่ของคลังสินค้าให้ถูกต้องและชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นชื่อหมู่บ้าน คอนโด บ้านเลขที่ จังหวัด อำเภอ ตำบล เป็นต้น ในส่วนของลิงก์ Google Map สามารถระบุหรือไม่ระบุก็ได้ แต่หากผู้ขายระบุลิงก์ Google Map ก็จะช่วยให้ขนส่งเข้ารับสินค้าได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดไปข้อมูลสำหรับการติดต่อ ให้ผู้ขายกรอกชื่อนามสกุลของเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลคลังสินค้า เบอร์โทร รวมถึงอีเมลค่ะ จากนั้นให้กดบันทึกเพื่ออัปเดตข้อมูลสินค้าได้เลยค่ะ ถัดไปประเภทการจัดส่ง การจัดส่งของ NocNoc นั้นแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ประเภท ได้แก่ หนึ่ง NocNoc Fleet หรือการจัดส่งโดย NocNoc เป็นการจัดส่งโดยบริษัทขนส่งที่ได้รับการรับรองจาก NocNoc โดย NocNoc จะเป็นผู้ประสานงานด้านขนส่งให้แก่ร้านค้า โดยสามารถแบ่งเงื่อนไขการบริการออกเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง การจัดส่งแบบธรรมดาสำหรับสินค้าขนาดเล็กถึงขนาดกลาง สอง การจัดส่งแบบธรรมดาสำหรับสินค้าขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ สาม การจัดส่งแบบนัดวันรับสินค้า และ สี่ การจัดส่งแบบนัดวันรับสินค้าพร้อมบริการติดตั้ง สอง Seller Fleet หรือการจัดส่งโดยผู้ขาย การจัดส่งในรูปแบบนี้ ผู้ขายจะเป็นผู้จัดส่งสินค้าด้วยตนเอง ซึ่งสินค้าหรือร้านค้าที่สามารถจัดส่งในรูปแบบดังกล่าวได้ จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ NocNoc กำหนดไว้เท่านั้นค่ะ สำหรับวิธีการตั้งค่าการจัดส่ง ให้ผู้ขายเข้ามาที่เมนูหลักคลังสินค้า slash จัดส่ง เมนูย่อยคลังสินค้า จากนั้นกดปุ่มแก้ไขที่คลังสินค้าที่ต้องการตั้งค่าการจัดส่งได้เลยค่ะ จากนั้นให้ผู้ขายเลื่อนลงมาที่ด้านล่าง จนเจอหัวข้อวิธีการจัดส่ง ระบบจะแสดงรูปแบบการจัดส่งทั้งหมดที่ NocNoc Support เอาไว้ให้ ซึ่งหากผู้ขายต้องการจัดส่งในรูปแบบของ NocNoc Fleet ท่านสามารถตรวจสอบเงื่อนไขการจัดส่งในแต่ละบริษัทได้ โดยคลิกที่ชื่อขนส่งนั้นๆ จากนั้นระบบจะแสดงเงื่อนไขขนาดของบรรจุภัณฑ์ รวมถึงพื้นที่การให้บริการค่ะ เมื่อท่านเจอบริษัทขนส่งที่เหมาะสมแล้ว ให้ดำเนินการเลื่อน toggle จากสีเทาให้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ระบบจะเปลี่ยนจากคำว่า inactive เป็น active แปลว่าท่านได้เลือกบริษัทขนส่งนั้นๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นให้ดำเนินการกดปุ่มบันทึก เพื่ออัปเดตวิธีการจัดส่งได้เลยค่ะ ทั้งนี้ Expert Gate แนะนำว่าให้ผู้ขายดำเนินการเลือกการจัดส่งประเภทละ หนึ่ง ขนส่งเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการสับสนระหว่างมีรถเข้ารับค่ะ ทั้งนี้หากผู้ขายต้องการเปิดการบริการจัดส่งโดยผู้ขายหรือรับสินค้าที่หน้าร้าน สามารถติดต่อ Seller Service เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขและทำการเซตระบบการจัดส่งได้เลยค่ะ สองจุดสาม การเงิน สำหรับวิธีการผูกบัญชีธนาคาร ให้ผู้ขายเข้ามาที่เมนูหลักการเงิน เมนูย่อยเอกสารทางการเงิน จากนั้นกดปุ่มแก้ไขค่ะ หลังจากนั้นให้ดำเนินการกรอกข้อมูลบัญชีของผู้ขาย โดยหากท่านเป็นร้านค้าในนามบุคคลธรรมดา ให้ระบุประเภทผู้ขายเป็นประเภทบุคคล แต่หากท่านดำเนินการขายในรูปแบบของบริษัท ให้ระบุเป็นประเภทนิติบุคคลค่ะ ถัดไปให้ระบุชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชี หรือชื่อนิติบุคคลตามหนังสือรับรอง เลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับร้านค้าประเภทบุคคล และหมายเลขทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับร้านค้าประเภทนิติบุคคล ถัดไปให้ระบุสาขาที่อยู่ และหากร้านค้าของท่านสามารถออกใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีได้ ให้ระบุคำว่า yes แต่หากไม่สามารถออกใบกำกับภาษีได้ ก็สามารถเลือกเป็น no ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นเมื่อท่านเลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอสัญญาการเข้าเป็นร้านค้า ให้ท่านดำเนินการกดเงื่อนไขการใช้บริการ เพื่ออ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขของสัญญาค่ะ หลังจากที่ดำเนินการอ่านเงื่อนไขการใช้บริการเรียบร้อยแล้ว ถัดไปให้ระบุข้อมูลบัญชีธนาคาร โดยยึดข้อมูลจากหน้าสมุดบัญชีเงินฝาก ไม่ว่าจะเป็นชื่อบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคาร เมือง และเลขที่บัญชีค่ะ ทั้งนี้สำหรับการแก้ไขข้อมูลธนาคาร สามารถแก้ไขได้ตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ ยกเว้นวันเสาร์ถึงวันอังคารค่ะ ถัดไปในส่วนของเอกสาร หากร้านค้าของท่านเป็นร้านค้าประเภทนิติบุคคล เอกสารที่ต้องยื่นแนบประกอบจะใช้เป็นหนังสือจดทะเบียนบริษัท ใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ ภพสองศูนย์ หน้าสมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งต้องใช้เป็นสมุดบัญชีของบริษัทนะคะ และสุดท้าย สำเนาบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจลงนามของบริษัท แต่หากร้านค้าของท่านเป็นร้านค้าประเภทบุคคลธรรมดา ให้ใช้เป็นเอกสารหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งจะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อเจ้าของร้านเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายสำเนาบัตรประชาชนค่ะ และเมื่อท่านดำเนินการแนบเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มเซฟการเปลี่ยนแปลง เพื่ออัปเดตข้อมูลบัญชีธนาคารค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ Expert Gate เชื่อว่าผู้ขายจะสามารถตั้งค่าร้านค้าได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ รวมถึงสามารถตกแต่งร้านค้าได้อย่างสวยงามสำหรับวันนี้ก่อนจากกัน Expert Gate ขออนุญาตแนะนำช่องทางการติดตามข่าวสารของทางทีม NocNoc Seller Academy ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official at เอ็น เอ็น Seller Academy รวมถึง Facebook NocNoc Seller Academy ค่ะ ทั้งสองช่องทางจะเป็นช่องทางการติดตามข่าวสารอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆของทาง NocNoc รวมถึง Tip and Trick ต่างๆ มากมาย นอกจากนั้นหากผู้ขายมีคำถามหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่ทีม NocNoc Seller Service ที่ Line Official at NocNoc Seller ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ Expert Gate ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป สวัสดีค่ะ
NocNoc.